สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาวด์โปรนครปฐมครับ วันนี้ลูกค้าเก่าแล้วนะครับ ที่ จังหวัดน่าจะชุมพรไหมแถวตาหินช้างนะครับ แถวตาหินช้างสั่งไปเยอะแล้วนะครับ วันนี้จัด mix Yamaha เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับ มาทั้งกล่องเดี๋ยวไปหยิบกล่องก่อน นานๆจะเจออย่างเงี้ยครับ นี่เลยครับ สภาพมาได้ไปทั้งกล่องอย่างนี้เลย <laughs> ถือว่าพี่โชคดีมากนะครับว่าซื้ออะไรได้แต่ของสวยๆนะครับ นี่เอฟเฟกต์ในครับ เดี๋ยวจะลองทุกช่องทุก channel นะครับว่าใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะ
หัดอย่าลืม ไปเจอที่เก่าและดูเขาก็ลืม คอยจนบ่ายจนเย็น โอ้เวนมาเจอพี่ ลืมบ้านสักวันฉันว่า ระวังนะ มาทำเป็นลืมหากจะลืมที่หลังอย่านัดถ้าหากจะนัดแล้วก็หัดอย่าลืม นัด ว่าจะ ไม่ลืมไม่ลืม ข้องใจเอาลืมได้ให้ลืมเซรุง กลุ่มน้องเลยร้องเพลงลืม หากจะลืมที่หลังอย่านัดถ้าหากจะนัดแล้วก็หัดอย่าลืม กันไปธุระพูดจริงว่าจะ ไม่ลืมไม่ลืม ลืมเราอีกจะ
นะครับก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับกับ Yamaha เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ แท้อินโดนีเซียนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากครับ ซื้อกันประจำซื้อง่ายกิ๊กกักสองสามทีจบนะครับ ไม่ต้องเวินเวอร์ให้นานเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ นาทีนะครับ คุยกันง่ายอ่ะเดี๋ยวเราแพ็คส่งให้เรียบร้อยเลยครับ ขอบคุณครับ
หากจะลืมทีหลังอย่านัดถ้าหากจะนัดแล้วก็